หยินหยางเหรอ ก็ ก็ดีครับได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำดี แล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรเป็นความฝันอย่างหนึ่งที่ที่เรียกว่าอะไรคือเราดูรายการนี้มาตั้งแต่เด็ก ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากอยากไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้ไปด้วยซ้ำแต่ว่าพอได้มีโอกาสได้ไปก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็เอ่อได้ทำเรียกว่าอะไรร้องเพลงแต่ละเพลงออกมาก็เราก็คิดเพลงคิดนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับผม
ทำไมมันต้องเป็นหยินหยาง
ทำไมต้องเป็นหยินหยางครับ ก็ อ่าด้วย character ด้วยครับ ว่าพวกเราดูแบบว่าแตกต่างกันดูแบบว่าอีกคนหนึ่งชอบอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งชอบทำอย่างหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่หยินหยางอ่ะมันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเข้ากันมันเป็นอ่า combination ที่ลงตัวเป็น perfect match
อืมอะไรยากสุด
อะไรยากสุด
ระหว่างการใส่ชุดหรือว่าการต้องหลอกคนอื่นว่าไม่ใช่เรา
การหลอกคนอื่นไม่ใช่ก็คืออ่าการหลอกคนอื่นที่ว่าไม่ใช่เราคือยาก เพราะว่าเป็นคนที่หลอกไม่เคยหลอกคนอื่น
เออ
คนจริงใจต่อความความเป็นตัวเอง
ดูหน้าเพื่อนด้วย
ดูนะ
ดูหน้าเพื่อน
ดูนะคนข้าง
ใช่แต่ความความยากอีกอย่างหนึ่งคือ ทุกคนคือผมอยากจะระบายมากเลย
ว่า
คือในหน้ากากมันร้อนมาก
อ่ะ
แล้วคือผมอะเป็นคนขี้เหงื่อเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขี้เหงื่อ
ขี้ร้อน
เออขี้ร้อน
เหงื่อไหล
ขี้เหงื่อ
ขี้ร้อนเออขี้เหงื่อก็ได้เพราะว่าเหงื่อแตกเยอะมากแล้วทีนี้อยู่ในหน้ากากอ่ะเหมือนจะเป็นลมคือคือผมผมจะแบบว่าเวลาเขาส่งมาให้เต้นอ่ะคือผมโอ้ยคือผมผมโอ้ยในหน้ากากอ่ะแต่เขาไม่เห็นหรอกว่าผมโอ้ยไงผมก็ต้องทำเป็นเต้นโอ้ยเต้นอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยซึ่งมันเหนื่อยมากเลย
อ่าอ่า
แต่ว่าสนุกสนุกที่เออเราได้ปลอมตัวเป็นแบบเป็นเป็นแบบใครก็ไม่รู้
ใครก็ไม่รู้
อ่า
เออ
พยายามปลอมแล้วนะครับผม
พยายามปลอมแล้วครับผม
ซึ่งคนก็ดูไม่ออกเลยออกอากาศเทปแรกไปคนก็ดูไม่ออก
ไม่ออกเลยไม่ต้องออก
ผมว่าคน
ไม่ออกไม่ออกเลย
แค่ตัวอย่างท้ายรายการก่อนที่ไปเทปแรกทุกคนดูไม่ออกเลยว่ามันจะมีนายโฟร์
เออ
ไม่ออกเลย
ผมว่าตั้งแต่มีออกมาเขาก็ทายกันได้แล้วว่า
ไม่ออก
อันนี้ดูเป็นผมอะ
แค่ไตเติ้ล
ไม่ออก
อ่ะอย่างเจมส์ยากตรงไหนกับ ใส่หน้ากากหรือใส่ชุดหรืออะไร
เอ่อยากตรงไหนเหรอครับ ผมคือผมมาเพลงแรกผมพยายามจะแปลงเสียงแล้ว แต่ว่าพอไปไปมารู้สึกว่าเออกลัวถอดหน้ากากออกมาแล้วคนไม่รู้จัก ก็เลยเออทำให้มันเป็นเสียงตัวเองแล้วแบบอย่างน้อยแฟนคลับเราก็เออยังยังรู้จักเราเลยวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออรู้สึกไงบ้างว่า
อะไรเขาถาม
โดนกรรมการล่อซื้อ
ครับผม
กรรมการล่อซื้อทุกเทป
จริงๆอ่ะมีตอนหนึ่งที่เอ่อหลังจากที่ผมถ่ายเทปแรกไปแล้วอะครับผมเจอพี่นุ้ยเอ่อรายการหลังจากนั้นที่เวิร์คพอยต์เนี่ยครับแล้วก็พี่นุ้ยอ่ะก็ระหว่างที่อยู่ในช่วงชุลมุนอ่ะพี่นุ้ยมาถามว่าอยู่ในอากาศร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เผลอตอบไปว่าอุ้ยร้อนมากพี่แล้วพี่นุ้ยว่าอ่ะ อ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
ใช่คือเรื่องแบบเนี้ยโดนเหมือนกันคือวิลเลียม
อ่า อ่ะ
คือผมก็นั่งอยู่ผมไปตึกไปถ่ายถ่ายไอจีที่ตึก แล้วผมก็นั่งโซฟา มันก็นั่งตรงข้ามวิลเลียม แล้วแล้ววิลเลียมก็ถามว่า เออ อะไรวะถามว่าอะไรนะ ใช่มึงปะวะหรือว่าหรือว่าถามว่าอะไรคล้ายๆเจมีไนน์เหรออยู่อยู่ในหน้ากากเป็นไงบ้างวะร้อนปะวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าเออโคตรร้อนร้อนชิบหายเลย
อืม
บอกว่าเอ้า
แล้วก็นึกได้ว่า
เออใช่หรือเปล่าวะเออเพราะว่ายังไม่ได้เปิดหน้ากากด้วยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเออตอนที่เขาบอกว่าห้ามบอกให้คนอื่นรู้ว่าเป็นเจมีไนน์โฟร์ทรายการเขาแจ้งมายังไงว่าต้องเก็บเป็นความลับนะ
คือแบบ ให้ใส่นี่ใส่ไอไอโม่ง
หน้ากากขาวๆนะอ่ะ
หน้ากาก
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หน้ากากกับผ้าคลุม
หน้ากากขาวๆแล้วก็ผ้าคลุม
ใช่ใช่แล้วรู้สึกว่าเวลาขับรถเข้าไปอ่ะ
อืม
เขาก็จะแจ้งทะเบียนไปแล้วแล้วยามก็จะโบก
เออ
แล้วทำเหมือนเป็นความลับ
เออเป็นไงสมแล้วเป็นไงเอ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ เออ แต่หน้ากากปลอมตัวเข้าไปในเวิร์กพอยต์
ครับผม
เออ
ครับผมเป็นไปก็จะขันแล้วกู
แล้วพอเบื้องหลังมันออกมาหลายคนรู้สึกว่ากรรมการล่อซื้อเรามากทั้งให้ร้องเพลงกระปีกระป๋อทั้งให้นู่นนี่
ซึ่งเราก็ทำหมด
ทำไมเราถึงทำทำไมเราไม่คิดหรอว่ามันคือการล่อซื้อ
กลัวคนไม่รู้จักเราไง <laughs> กลัวเปิดออกมาแล้วอ้าไข่อะไร
เออในช่วงระยะเวลาที่ยังไม่ถอดหน้ากากมีคนมาถามเยอะมันกดดันไหมหรือว่าไม่อยากคุยกับใครเลย
ไม่ได้ไม่ได้คนมาถามว่าใช่ไหมแต่ว่าเอ้าไปออก The Masked Singer เหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือเขารู้อยู่แล้ว
เออ
เขารู้ว่าเป็นเรา
ว่าเป็นเรา
แล้วเรารู้ไหมว่าทำไมเขารู้ได้ไง
เขาก็เราก็รู้ว่าทำไมเขารู้
<laughs>
เพราะว่าตัวมันปิดไม่มิดใช่ก็เราโป๊ะอยู่เหมือนกันพอสมควรใช่
เออ แล้วก็ตอนถอดออกมาเป็นไงบ้างเขาจับได้ว่าเป็นเจมีไนน์โฟร์ท
อืม
เย็นสบาย
ฮะอ๋อเย็นโล่ง
รู้สึกโล่ง
สวรรค์เลยเนาะ
คือแบบเอ้ยเอ้ยเป็นไทยแล้วอะไรเงี้ย
เป็นไทยเลย
เออ
ก็คือลุ้นว่าอยากให้เปิดเร็วๆเหรอ
ใช่ก็รู้ก็อยากให้เปิดอยากให้เห็นแต่ว่าก็คือด้วยด้วยด้วยที่เราเจอหน้ากากอ่าโมหะโทสะ ซึ่งผมว่าอันนี้ผมเดานะแต่ผมไม่รู้นะว่าเขาคือใครคือรายการเขาปิดไม่รู้แต่ว่าผมเดาว่าคือพี่เจฟซาเตอร์กับอ่าพี่โบกี้ไลออน
อ่า อ่า
ซึ่งเขาร้องเพลงเพราะมาก
อ่า
เออซึ่งแบบว่าเออคือเข้าใจเลยถ้าถ้าที่แพ้
เข้าใจเลยว่าเราแพ้ได้ยังไง
ใช่ คือร้องแบบเพราะมากคือผมนั่งฟังแล้วแบบว่ามองในหน้ากากกับเจมีไนน์ว่าเออเออครั้งนี้แหละเราได้เราได้เอ็ดเย็น
<laughs> ใช่
ก็คือแจ้งให้ทราบเลยว่าที่เราจับผิดว่าเนี่ยพูดตรงนี้ไว้เลยว่าเป็นเจฟชาร์เตอร์กับโบกี้ไลออน
แล้ว ครับพี่เจฟซาเตอร์นะครับแล้วก็พี่โบกี้ไลออนฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่ถูกอ่ะ
ถ้าไม่ถูกขอให้ผมเนี่ย หล่อขึ้น
เอ๊ะ
เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวมาถูก เดี๋ยวมาถูกแล้วผมไม่หล่อ ถ้าไม่ถูกขอให้
เออ
ไม่เอาดีกว่าไม่เอา
เอาเหรอ
อย่างเจมีไนน์ในฐานะที่คุณเป็นแบบว่าพี่เจฟเป็นไอดอลคุณคุณฟันธงไหม
เราเดาถูกไหมว่า
ตอนแรกผมไม่เชื่อผมไม่คิดว่าเป็นแบบพี่โจอี้ภูวสิทธิ์หรือว่าไม่ก็พี่จ๋าย
เจมีไนน์ไม่เชื่อ จ่าย จ่าย เออ
เพราะว่าพี่เขาแปลงเสียงไง
อ่า
แล้วตอนนั้นเราก็อยู่ในหน้ากากเราก็แบบฟังฟังแล้วก็อุ้ยอุ้ยนิดนึงแต่ว่าพอกลับมาฟังแล้วเออว่ะ
อ่า อ่า
ใช่คือภูมิใจมากเลยคือวันนั้นนั่งฟัง
เขายังไม่เฉลย
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
พูดไปก่อนพูดไปก่อนจริงๆ
ถ้าถูกเราก็เครดิต
แต่โฟร์ทบอกจับได้เพราะว่าพี่เจฟใส่ส้นสูง
ใช่
อ๋อ
อ้าวเหรออ๋ออ๋อใส่รองเท้านี่เหรอ
<laughs> ใช่
แล้วพี่เกพี่เจฟเขาชอบยืนอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
นี่เขาชอบเปิดอกเขาเล่นเวทมาไงเขาก็เลยเปิดอกแล้วยืนยืนอย่างนี้เออใช่
เออ อ่า อ่า ซึ่งเจมีไนน์ก็คือ
รู้
ครับ
จับจริตเจฟไม่ได้ว่านี่คือพี่เจฟด้วยสมมติ
คือ ไม่รู้สิตอนนั้นผมโฟกัสอยู่ที่แค่ตัวเองอะ <laughs> ผมรู้สึกร้อนอะ
อ๋อร้อนเหมือนกัน
<laughs> ที่ผมเห็นที่ทุกคนเห็นผมดุกดิกหรือ หรืออะไรพวกเนี้ยผมพยายามเรียกว่าอะไรเบี่ยงเบนความสนใจกับความร้อนตัวเองอยู่
อ๋อหมายถึงว่าขยับเพื่อให้มันดูว่าระบายความร้อนเหรอ
ใช่ใช่แบบให้ลมมันเข้ามานิดนึงอะไร
อ้าวแต่ทุกคนก็จำได้ว่านี่คือเรานั้นเราขยับเยอะๆอ่ะ
อ๋อคือไม่ได้เต้นแต่เบี่ยงระบายความร้อน
เออคือ เออขอโทษแล้วกันที่เป็นตัวเองเยอะไปหน่อย
ไม่เป็นไรคุณไม่ผิด
แล้วพอถอดหน้ากากมามันมีสิ่งหนึ่งที่โฟร์ทพูด
ว่าครับ
อะไรแล้วว่าไปนะที่โฟร์ท
นอกจากพ่อผมผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรักใครได้
ว่าอะไร
อืม
มากมากเท่าคุณละเออ
ฮอปแล้วนะอย่างนี้เป็นไงบ้าง
ฮอปเลยใช่ไหม
ผมผมรู้
อืม
เออเออเออ
ฮอปไหม
เป็นไงบ้างทำไมโฟร์ทถึงเลือกประโยคนี้ให้
เออ
อะไรครับ
กับผู้ชายคนนี้
พี่ remind ประโยคได้ไหมลูก
คือถามอย่างนี้
เออ
อะไรอะไรครับ
remind ประโยคได้ไหม
ที่มาประโยคนี้
เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ผมไม่คิดว่าจะรักใคร
เดี๋ยวพี่ เออ
พี่อย่าครับอ่าคำถามนี้ไม่ตอบครับ
เจมีไนน์อาบน้ำกันไหมลูก
ไม่เป็นไรครับ
อุ้ยทำเหมือนในรายการเลยนะ
แซวไม่ใช่ก็คือว่าเวลาพูดเรื่องพวกนี้เขินนะเออ
ตอนนี้คือเขินอยู่
อะไรครับ
ตอนนี้คือเขินอยู่
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เอาไม่งั้นนิยามคำนี้ให้พี่หน่อย
นิยามครับ
ที่เมื่อกี้เราพูดมามันมีความหมายว่าอะไร
นิยามคำไหนครับ
หมายถึงว่าความหมายที่เราจะสื่อให้บุคคลข้าง
ครับผมก็ ไม่ใช่ก็ก็ก็พยายามจะสื่อว่าเออก็รักเจมีไนน์แหละครับก็ก็ด้วยความผูกพันด้วยอ่าเรื่องราวที่เออผ่านมาตั้งตั้งสามสี่ปีจะเข้าปีที่ห้าแล้วอะไรเงี้ยก็อยู่กับเจมีไนน์ทำงานกับเจมีไนน์มาทุกวันอะไรเงี้ยก็รู้สึกเออผูกพันแล้วก็อ่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเจมีไนน์ครับก็อ่า ก็เป็นเป็นเพื่อนที่ที่เราที่เราแบบว่าอุ่นใจเวลาเราอยู่ใกล้ครับเวลาเราทำงานด้วยครับเป็นคนที่เออเวลาทำงานแล้วแล้วไม่ไม่แบบ เออไม่ไม่กังวลเลยครับเกี่ยวกับการทำงานด้วยกัน
ๆอืม
ใช่ก็ดีใจดีใจที่ได้เป็น partner กับเจมีไนน์
เจมีไนน์เป็นไงครับเราได้ฟังประโยคนี้
รู้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
เขาพูดหลายรอบแล้วไงเขาไม่ใช่คือเขาไม่ได้พูดรอบแรกเหรอ
ใช่
เขาชอบพูดอารมณ์ไหนเขาชอบพูดตอนไหน
ถ้ารู้อยู่แล้ว ไม่ก็พูดตอนแบบขอบคุณตามงานหรือว่า
ใช่
แบบท้ายๆอะไรก็ก็ได้
คือคือไม่ใช่ค่อยค่อยค่อยแบบชอบพูดแบบอะไรแบบนี้คือแบบจริงจังไอ้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบถามตอบอะไรเงี้ยเออถ้าสมมติให้บังคับให้พูดอาจจะพูดแต่ว่าเขินไงเวลาพูดแบบอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอันนั้นเวลาเราพูดไปแล้วเขามีพูดอะไรกลับมา
ไม่ใช่ พอพอแล้วพี่
อาเจมีไนน์พูดอะไรกลับมาลูกเวลาเขาพูดไปแล้วอะ
ครับผม ผมก็ขอบคุณเขาเหมือนกันผมก็รู้สึกแบบเดียวกับเขาแหละใช่ก็รู้สึกว่า
คุณรักผมไหมครับ
รักรักรัก
ครับ
เราสามารถบอกรักให้กันเซ็นทรัลเวิลด์เลยเนอะ
พอใจนะครับผม
ได้ได้
ไม่เป็น
<laughs>
คนเรารักกันได้
ไร
ครับผม
เป็นเรื่องปกติ
ก็เอ่อคือนั่นแหละก็ตามที่โฟร์ทพูดไปเลยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหาแบบ เอ่อคนไหนที่ผมจะทำงานด้วยแล้ว happy แล้วก็แบบรู้สึกไร้กังวลขนาดนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วผมก็รู้สึกว่าผมทำมากับหลายๆคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อพอพอได้มาทำกับโฟร์ทก็รู้สึกว่า มันมีอะไรที่เราไม่ต้องมาปรับอะไรกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้ากันได้แบบที่ แบบที่สามารถทำงานได้เลยเลยเจอกันแล้วทำงานได้เลย
เป็นไงล่ะฮอปกันเลยสิ
อืมเออเอออ่าเราก็
ฮอปกันเลย